สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นครับ ตัวนี้เป็นรอกแบรนด์เกาหลีนะครับ ผลิตที่เกาหลีเลย Korea นะครับ ก็เป็นแบรนด์ของ Bigfield:Refine dx-500 นะครับตามนี้เลยครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ ก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยเอามารีวิวการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ก็รอบอยู่ที่ 6.1 ต่อ 1 นะครับ ทรงกลมๆทรงกระบอกครับ ขนาดก็ประมาณ ความยาวประมาณนี้นะครับ ครับประมาณนี้ครับ ฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือก็ประมาณนี้ครับ ก็สภาพใช้งานได้ตามปกตินะครับก็ริ้วรอยมี อยู่บ้างครับ สปูลเป็นโลหะนะครับสีทองข้างใน ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นโลหะครับ แขนออกสีทองทองสวยเลยครับ2บอลแบริ่งนะครับ ก็หมุนก็ลื่นประมาณนี้ครับ ถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็เอาไปล้างใหม่ครับ ตัวนี้ free spool free spool ก็ประมาณนี้ครับ ปรับหน่วงปรับหนืดได้ครับตรงนี้ ส่วนหัวเกียร์สายก็ ลื่น smooth ดีครับ ครับใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจนะครับมีรูปประกอบอยู่ 8-9 รูปครับแล้วก็มีราคามีรายละเอียดแจ้งไว้อยู่ครับ ก็เห็นว่า รูปทรงแปลกตาดีครับสวยดีก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะครับถ้าใครสนใจก็ ทักแชทเพจได้เลยครับ